สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZoomIdol ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นต้นแบบและก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่นะคะ ในช่องทางต่างๆค่ะ ก็ทักทายนะคะสำหรับสมาชิกรายการ ZoomIdol ทุกท่านนะคะ ที่ Zoom ค่ะ ลิงก์ zoom072.com นะคะ แล้วก็ที่เว็บไซต์ gbnus.com ค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณครูไม่ใหญ่ท่านได้เมตตาให้โอวาทไว้ตอนหนึ่งใจความว่าการบวชอุทิศชีวิตให้กับพระศาสนานั้นเป็นสิ่งที่น่าปิติยินดี เพราะไม่มีชีวิตใดจะประเสริฐเท่ากับชีวิตของนักบวชอีกแล้ว ชีวิตนักบวชจึงเป็นชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏ นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านได้ชี้แนะนะคะว่าชีวิตที่ทุกคนควรจะมีแล้วก็ควรจะเป็นนั่นก็คือชีวิตนักบวชนั่นเองค่ะ ZoomIdol ของเราในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านก็ได้เลือกชีวิตแบบนี้ ท่านได้เข้าสู่เส้นทางในการอุปสมบทอุทิศชีวิตค่ะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ของการบวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เพื่อประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่น และก็ประโยชน์แก่ชาวโลก ท่านพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่จะเป็นกำลังใจอย่างมากให้กับทุกท่านได้ติดตามรับชมกันค่ะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์พระมหาธรรมธร สุธีชโยปเรียนธรรมประโยค 5 วัดพระธรรมกาย พระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิตปีพุทธศักราช 2566 กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับก็ขอเจริญพรโยมพี่พิธีกรแล้วก็ โยมที่อยู่ในซุ้มทุกท่านนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ จะกลับเรียนสอบถามถึงความปลื้มปิติใจ ความประทับใจที่เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาวันที่พระอาจารย์ได้มีโอกาสอุปสมบทอุทิศชีวิตเจ้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ก็ รู้สึกปลื้มมากเลยครับที่ เราคอยมันทันตลอด ความเป็นสามเณรที่ได้บวชมา ก็มีความตั้งใจที่อยากจะบวช อุทิศชีวิตตอนที่ได้ย้ายมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายนะครับ แล้วได้ปลื้มมากกว่านั้นคือ โยมพ่อโยมแม่ได้มาวัดครั้งแรกครับผม พี่รู้สึกปลื้มมากเลยครับเพราะว่า ครอบครัวไม่เคยมาวัดเลยครับแล้วก็เลยได้โอกาส งานบวชที่ชีวิตก็เลยขอให้โยมพ่อโยมแม่มางานบวชสักครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็ปลื้มมากเลยครับ
เจ้าค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่ปลื้มใจชีวิตที่ภาคภูมิใจทั้งของตัวพระอาจารย์เองแล้วก็ของโยมพ่อโยมแม่นะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะญาติโยมจะได้มีโอกาสรู้จักกับพระอาจารย์มากยิ่งขึ้นนะเจ้าค่ะกลับเรียนสอบถามถึงตัวตนของพระอาจารย์ก่อนที่จะได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรอัธยาศัยความสุขหรือว่าการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ครับผม ก็สมัยตอนเป็นเด็กเป็นคน ขี้ดื้อนะครับไม่ชอบอยู่บ้าน แม่ก็ด่าประจำเลยครับชอบไปอยู่กับเพื่อนๆเวลาที่ได้ออกไปอยู่กับเพื่อนๆรู้สึกว่าช่วงนั้นมีความสุขมากเลยครับ ก็เลยติดเพื่อน ไม่อยาก ไม่อยากไปอยู่ไปเรียนที่อื่นนอกจากอยู่บ้านนี่ครับ แต่ว่า มีหลวงตาท่าน มาชวนให้ไปบวชเรียนที่บ้านขุน แม่ก็เลยบังคับให้มาบวชเรียนครับ ก็ได้มาอยู่ที่บ้านขุน3 ปีก็ได้มาศึกษา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
เจ้าค่ะทีนี้กลับเรียนย้อนสอบถามไปสักเล็กน้อยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เป็นคนจังหวัดไหนเจ้าคะ
เป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
ตอนเด็กๆก็น่าจะเล่นกับบรรยากาศธรรมชาตินะเจ้าค่ะก็ติดเพื่อนแล้วตอนแรกที่โยมแม่บอกว่าให้มาบวชเนี่ยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างเจ้าค่ะ
รู้สึกกลัวมากเลยครับเพราะว่า ไม่ได้ออกจากบ้านส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ อยู่แต่ในบ้านนะครับไม่ได้ ออกจากหมู่บ้านไปไหนเพราะว่า กลัวที่ ต้องไปอยู่ห่างไกลจากพ่อกับแม่ เป็นเด็ก ที่ติดเพื่อนมากเลยครับ
ติดเพื่อนติดพ่อแม่อยากอยู่กับ ต้องบอกว่าอยากอยู่กับครอบครัวหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เคยเป็นอยู่เนี่ยนะเจ้าค่ะแล้วพอหลวงตาชวนให้มาบวชที่วัดบ้านขุนตอนนั้นก็คือโยมแม่บอกว่าต้องมาบวชเนี่ยนะเจ้าค่ะพอได้มีโอกาสมาบวชแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
รู้สึกว่าได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ เป็นคนที่ดีแล้วก็มีวินัยมีความเรียบร้อยมากขึ้นครับจากที่เป็นคนขี้เกียจ คนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองก็ เริ่มที่จะ มีวินัยกับตัวเองมีความระเบียบ ทำให้โยมพ่อโยมแม่เห็นว่าตัวเองเปลี่ยนแปลง โยมพ่อโยมแม่ก็ปลื้มครับที่ได้ บังคับให้ลูกมาบวชเรียน
ทีนี้ต้องกลับเรียนสอบถามว่าสิ่งไหนที่แบบ พระอาจารย์เห็นอย่างชัดเจนเลยนะเจ้าคะว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มเป็นสามเณรเนี่ยนิสัยหรือว่า อัธยาศัยของพระอาจารย์มีความเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างเจ้าคะ
ทั้งนิสัยแล้วก็อัธยาศัยครับผม จากเป็นคนที่ ซน ก็กลายเป็นคนที่ต้องสำรวมระวัง ในเพศสมณะครับผมแล้วก็ความ ขยันที่ตอนอยู่บ้านก็ไม่ช่วยงานพ่อแม่ กลับบ้านไปก็ถูบ้านกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แม่เห็น ว่าได้ฝึกมาจริงๆนะที่บวชมานี่ก็ไม่ได้เสียเปล่าครับผม
แล้วพอตอนแรกที่โยมแม่บังคับนะเจ้าคะบังคับมาบวชที่วัดบ้านขุน ต่อจากนั้นพอบวชแล้วเกิดอะไรขึ้นเจ้าคะถึงได้บวชต่อ
สิ่งสำคัญก็คือโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยครับผม ที่ได้ชี้เป้าหมาย อันสูงสุดของคนเราที่ต้องทำให้ได้ครับ เพราะว่าเกิดมาไม่เคยคิดไม่เคยรู้มาก่อนว่ามนุษย์เรามีเป้าหมาย ที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรม พอได้รู้ก็ รู้สึกว่ามีเป้าหมายในการ ใช้ชีวิต ตามรอยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
โอ้ต้องบอกว่าได้ซึมซับคำสอนที่ต้องบอกว่าเป็น เข็มทิศในการดำเนินชีวิตของพระอาจารย์เลยนะเจ้าคะแล้วพอจากบ้านขุนมาเป็นสามเณรวัดพระธรรมกายได้ยังไงเจ้าคะพระอาจารย์
เริ่มจากได้รู้จักพี่เณร <coughs> วัดใหญ่ครับที่ มีโอกาสได้ไปสอนบาลีที่บ้านขุน ช่วงหนึ่งครับผม ท่านก็ได้เล่าความ เป็นอยู่แล้วก็ อนาคตที่พี่เณรเขาจะได้บวชอุทิศชีวิต เล่าถึงความสำคัญของการบวชที่ชีวิต ว่าหลวงพ่อให้ความสำคัญขนาดไหน ได้บุญเยอะขนาดไหน ในใจตอนนั้นก็คิดว่าต้องมีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็ จะมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายตอนนั้นแค่คิดเฉยๆครับก็คงไม่ได้มาอยู่แล้ว แต่ด้วยบุญ ที่ คิดไว้อาจจะเป็นบุญส่งผลครับก็เลย มีโอกาส ได้มาอยู่ที่วัดพระธรรมกายครับ
ตอนนั้นได้ขอโยมพ่อโยมแม่ไหมเจ้าคะว่า อยากบวชต่อหรือว่าท่านสนับสนุนเราเต็มที่เลยเจ้าคะ
ตอนนั้นบอกแค่เพื่อนครับเพื่อนที่อยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าเพื่อนดันไปบอกโยมพ่อโยมแม่ <laughs> ว่าผมจะมาอยู่ที่วัดพระธรรมกาย ช่วงนั้นวัดสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แม่ทราบข่าวก็เลยให้อยู่บอกว่าให้อยู่ห่างจากวัดไว้ แต่ ตอนที่โยมพ่อโยมแม่บอกก็คือความตั้งใจตอนนั้นคือจะมาอยู่ที่วัดแหละครับ แต่ว่าโยมพ่อไม่ได้ปฏิเสธอะไรครับให้เราตัดสินใจเองแต่ว่าฝ่ายโยมแม่ก็บอกว่า ไม่ต้องมาใกล้วัดพระธรรมกายเพราะว่าช่วงนั้นข่าวดังมาก แต่คิดในใจก็ฟังไว้เฉยๆครับก็ไม่ได้ตอบโยมแม่ไป เพราะว่าความตั้งใจคือจะต้องมาอยู่แล้วครับ
แล้วมาไหมเจ้าคะ
มาครับผมแล้วอยู่ที่วันนี้ครับ
มา โอ้สาธุเจ้าค่ะทีนี้ต้องบอกว่าตามปกติในเขาเรียกว่าอัธยาศัยของสามเณรในต่างจังหวัดเนี่ยนะเจ้าคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสามเณรที่วัดบ้านขุนเองที่มีความหลากหลายทางภาษาทางเผ่าพันธุ์เนี่ยนะเจ้าค่ะก็จะมีความเกรงกลัวถ้าแบบว่าจะต้องมาอยู่ในเมืองเข้ามาอยู่วัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าค่ะทั้งในสิ่งของภาษาต่างๆที่ต้องปรับตัวตรงนี้ค่ะพระอาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็น อุปสรรคไหมเจ้าคะที่จะแบบไม่หรือว่าจะมาดีหรือไม่มาดีตรงนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
ต้องบอกว่าใช้เวลาเป็นเดือนครับ
โอ้
<laughs> ตื่นนอนรับบุญทำอะไรก็ต้อง คิดแล้วคิดอีกว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าถ้ามาแล้ว แต่ว่าใช้ บุญทุกอย่างที่ทำอธิษฐานตลอดว่า ให้ได้มาอยู่ที่วัดแล้วก็อยู่ให้ได้ตลอดไม่ว่าจะรับบุญอะไรก็ตามก็อธิษฐานตลอดเลยครับ ตอนนั้นก็ อายุ16แล้วถ้าจะมาก็ต้องสอบให้ได้1-2ตอนนั้นยังสอบไม่ได้สักประโยคเลยครับ ใช้บุญทุกบุญอธิษฐานให้สอบได้1-2เพื่อที่จะเอาวุธมาเข้าที่วัดพระธรรมกายเพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว ต้องเอาประโยคอย่างน้อยให้ได้1-2ถึงจะเข้าได้
เจ้าค่ะ
บอกว่าตอนนั้นคือยังเรียนไม่ค่อยเข้าใจบาลีเท่าไหร่ครับที่ผ่านมาได้ก็ต้องบอกว่าด้วยบุญครับผม ที่อธิษฐานว่าอยากจะมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายครับ
แล้วนอกจากนั้นก็คือนอกจากความตั้งใจของตัวเองแล้วก็บุญที่ต้องอธิษฐานตลอดเวลาอะไรเป็นแรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจให้พระอาจารย์แบบ อ่ะต้องมาให้ได้โดยก้าวข้ามอุปสรรคทั้งทางด้านภาษาหรือทางด้านอะไรต่างๆนานามาได้เจ้าค่ะ
ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมะครับผม อยากจะสร้าง บุญบารมีใกล้ชิดท่านครับ เพราะว่า เห็นรุ่นพี่ที่อยู่วัดใหญ่ท่านเล่าถึงความเป็นอยู่ที่นี่ว่าได้เจอหลวงพ่อได้คุยกับหลวงพ่อได้รับโอวาทจากหลวงพ่อ มีกำลังใจสูงส่งเราก็ยังมีโอกาสแบบนั้นบ้างครับผมก็เลย หากำลังใจในการ มาอยู่วัด ครับผม
เจ้าค่ะก็คือมองผ่านไปเลยนะเจ้าค่ะอุปสรรคต่างๆนานาก็คืออธิษฐานขอบุญช่วยแล้วก็เอาหลักธงชัยเป็นที่ตั้งแล้วจะต้องมาให้ได้แล้วพอได้มีโอกาสมาเป็นสามเณรวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะบทฝึกที่เกิดขึ้นแตกต่างหรือว่ายากง่ายอย่างไรรวมไปถึงการเรียนบาลีที่พระอาจารย์บอกว่า ก็ไม่ได้เก่งอธิษฐานเอาบุญช่วยตลอดแต่ตอนนี้นี่คือประโยค5แล้วนะเจ้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะชีวิตสามเณรวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ
ก็แตกต่างมากเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนต่างถิ่นครับผม ต้องปรับตัวอย่างน้อยก็2-3 ปีครับผม กว่าจะอยู่ให้ได้ ตลอดแบบนี้ ปีแรกก็มีความรู้สึกที่อยากจะออก เพราะว่า เราก็ เข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้เลยครับด้านภาษาอะไรเงี้ยครับ ก็ค่อยปรับกันไป แต่ ก็เอากำลังใจเอาว่านของหลวงพ่อธรรมะนะครับในการ ช่วยให้ตัวเองอยู่ ให้ถึงทุกวันนี้ แล้วก็เริ่มมีเป้าหมายที่ อยากจะช่วยงานหลวงพ่อธรรมะครับโดยการ คิดว่าต้องบวชอุทิศชีวิตให้ได้ไหนๆเราก็มาอยู่ที่ วัดพระธรรมกายแล้ว ครับผม
อืมเจ้าค่ะแล้วบทฝึกค่ะเจ้าค่ะนิมนต์ต่อเจ้าค่ะ
ส่วน บาลีก็ใช้ความขยันมากกว่าเดิมครับแต่ว่า
อืม
ก็ลดน้อยถอยลงจากตอนที่อยู่บ้านขุนครับผมเพราะว่าบ้านขุนมีเรียนวิชาสามัญ บาลีอาจจะเยอะหน่อยครับแต่พอมาอยู่
อืม
ทำให้เวลาในการเรียนก็เยอะขึ้นครับแต่ว่าต้องใช้ความขยันของบาลีเป็น วิชาที่เรียนยากมากเลยครับ ค่อยๆเรียนถึงจะได้ประโยค5ครับผม
อืมก็คือขยันอดทนเนี่ยนะเจ้าคะถึงสามารถที่จะ ต้องบอกว่าใช้ชีวิตในการที่เป็นสามเณรวัดพระธรรมกายบทฝึกนอกจากธรรมะที่ต้องบอกว่าพระอาจารย์มีคุณครูแม่ใหญ่เป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวในใจของพระอาจารย์แล้วบทฝึกที่ได้จากการที่มาเป็นสามเณรวัดพระธรรมกายพัฒนานิสัยของพระอาจารย์ในด้านใดบ้างเจ้าคะ
ก็เรื่องของความมีวินัยนี่แหละครับที่ ได้ซึมซับเข้ามาเรื่อยๆครับ ความขยัน ความมีระเบียบก็ บทฝึกก็อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่า อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับผม แล้วก็ต้องเป็นคนที่มีความขยันมากขึ้นด้านบาลีอะไรเงี้ยครับบทฝึก
อืมเจ้าค่ะ กับเรียนสอบถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์มีวิธีการในการปรับตัวอย่างไรเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ย ก็ปรับตัวยากทั้งทางด้านภาษาก็กลัวที่จะไม่มีเพื่อนเนี่ยนะเจ้าค่ะ ปรับตัวอย่างไรให้เข้ากับบรรยากาศหรือว่าเข้ากับสังคมของสามเณรวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ
ก็ช่วงแรกก็ มาวันแรกไม่ได้คุยกับใครเลยครับ นั่งอยู่คนเดียว ตลอดอาทิตย์หนึ่งก็ มีน้องก็เข้ามาถามว่าวันหนึ่งพี่พูดกี่คำ เพราะว่าช่วงนั้น <laughs> ไม่ได้คุยกับใครเลยมา กำลังใจก็ จะบอกว่าไม่มีกำลังใจนะครับตอนนั้นอาทิตย์แรก
อืม
แต่พอมีสติตั้งสติได้ก็นึกถึงหลวงพ่อเป็นอันดับแรกครับผมว่า ชีวิต ของมนุษย์เรา ต้องไปถึงที่สุดแห่งธรรม ตาม ติดตามมหาปูชนียาจารย์ไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยครับ ถึงแม้จะเจออุปสรรค หรือว่า อะไรที่ทำให้เราท้อแต่ว่าอย่าลืมเป้าหมายของเราครับผมต้อง ทำให้ได้ตลอดชีวิต
อืมเจ้าค่ะก็คือทลายความกลัวเลยนะเจ้าค่ะหลังจากนั้นก็ คุยมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเจ้าคะปรับวิธีการคุยนะเจ้าค่ะ
ครับค่อยๆปรับไปแล้วก็ อาจารย์ท่านก็ให้กำลังใจในการ อยู่ ให้ฝึกพูดเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะ ช่วยได้ แล้วก็
โอ้แต่ ก็เก่งมากนะเจ้าค่ะพระอาจารย์มาอยู่แบบ มีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วก็มาองค์เดียวเลยใช่ไหมเจ้าคะ มาอยู่วัดพระธรรมกายโอ้
ใช่ครับ องค์เดียวนะครับตอนแรกชวนเพื่อนมาอีกหนึ่งคนแต่ว่า ไม่ได้มาด้วยก็เลย มาอยู่คนเดียวก็เอากำลังใจจากตัวเองเป็นหลักแล้วก็ จากหลวงพ่อด้วยครับ
เจ้าค่ะพอทีนี้ทราบแล้วเป้าหมายของเราใกล้จะถึงชัยชิตังเมก็คือเรื่องของการอุปสมบทอุทิศชีวิตพอรู้ว่าพระอาจารย์มีโอกาสที่จะได้บวชในปีนี้นะเจ้าค่ะ โอ้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็การเตรียมตัวของพระที่จะบวชอุทิศชีวิตเนี่ยนะเจ้าค่ะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ก่อนที่จะ เข้าสู่ การบวชที่ชีวิตตลอด1ปีก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ก็คิด หน้าคิดหลังว่า จะบวชดีหรือเปล่าหรือว่าจะบวชธรรมทายาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องไป ถามรุ่นพี่ที่บวชก่อนหน้านี้ ก็ตลอด1ปีก็ค่อยๆศึกษาไปครับว่า บวชไปแล้วจะเอากำลังใจในการอยู่ตลอด จากไหน ก็ถามหลายองค์ครับผมก็เอามาวิเคราะห์พิจารณา ว่าตัวเองจะบวชตลอดชีวิตได้ไหม อะไรเงี้ยครับก็ สรุปแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจที่ จะบวชอุทิศชีวิตครับผม ก็โดยการเอา ประสบการณ์ของรุ่นพี่ รวมกับโอวาทของหลวงพ่อธรรมะ ที่เราได้เรียนรู้มาตลอดการเป็นสามเณร มาตัดสินใจในการ บวชอุทิศชีวิตครับผม
เจ้าค่ะแล้วเตรียมตัวอย่างไรบ้างเจ้าคะ
การเตรียมตัว ก็ให้กำลังใจตัวเองครับให้อยู่ให้ได้ตลอด มีอยู่แค่นี้ครับ
เจ้าค่ะเห็นบอกว่าได้มีโอกาสไปนั่งสมาธิในส่วนของสามเณรที่จะเข้าสู่การอุปสมบทเนี่ยนะเจ้าค่ะบรรยากาศหรือว่าความปลื้มปิติใจในช่วงของการปฏิบัติธรรมที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ก็มีใจที่สงบมากขึ้นครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับผม มีสมาธิรู้สึกว่าตัวเอง ตอนนั้น ใจใสมากเลยครับ คิดหรือว่าปรารถนาอะไรก็สำเร็จไปหมด ใจหยุดนิ่งโดยที่ไม่ต้องกังวลว่า ถ้าบวชไปแล้วจะอะไรยังไงต่อครับผม สมาธิก็ช่วยได้เยอะเลยครับเป็นการเตรียมตัวที่ถือว่า ดีมากเลยครับเรื่องการนั่งสมาธิก่อนที่เราจะเข้าอุปสมบทเพราะว่าการอุปสมบทอยู่ที่ชีวิตก็ต้องตัดสินใจให้ดีก่อนที่ จะบวชครับผม ก็เวลา2 เดือนนั้นก็ ถือว่า เป็นเวลาที่คุ้มมากเลยครับ ได้เตรียมตัว เตรียมใจที่จะเข้าสู่การอุปสมบท
เจ้าค่ะแล้วพอวันที่ได้อุปสมบทโยมพ่อโยมแม่ปลื้มใจอย่างไรบ้างเจ้าคะ
หลวงพ่อโยมแม่ก็ปลื้มครับที่ได้ เห็น ผู้ชาย บวชอุปสมบทที่ชีวิตเป็นพระภิกษุ เพราะว่า ไม่ค่อยได้กลับไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่เท่าไหร่ตอนเป็นสามเณร พอได้มีโอกาสบวชที่ชีวิตก็ ให้โยมพ่อโยมแม่ได้มาร่วมงานได้มาเห็น วัดพระธรรมกายครั้งแรกว่า กิจกรรมของวัดเรา เป็นยังไง คนของ ญาติโยมที่มาวัดเขา อยู่กันยังไงทำบุญอะไรกันยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้โยมพ่อโยมแม่เห็นความ ดีงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยของวัด อยากให้ โยมพ่อโยมแม่เข้าใจว่าที่พระลูกชายมาอยู่ที่วัดนี้ก็ ไม่ได้ อยู่แบบ เสียเวลาเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ฝึก อะไรหลายๆอย่าง ปลื้มที่ได้ เห็นพระลูกชายบวชพระครับผม
ต้องบอกว่าพระอาจารย์เป็นผู้ที่ ทำให้โยมพ่อโยมแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์แบบจริงๆเลยนะเจ้าค่ะคือนอกจากได้มีโอกาสปลื้มใจกับลูกชายที่ลูกชายเนี่ยเป็น ญาติกับพระพุทธศาสนาแล้วเป็น พระในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ก็ได้มีโอกาสมาเข้าวัดมาเข้าใจเรื่องราวของพระพุทธศาสนามากขึ้นอีกด้วยตรงนี้เป็นหนทางที่ปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์ให้ท่านเลยทีเดียวทีนี้เจ้าค่ะต้องบอกว่าพระอาจารย์ก็เลือกเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามแล้วนะเจ้าค่ะความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
ก็ได้ให้อะไรหลายๆอย่างด้าน ความดีศีลธรรมอะไรการฝึกตัวอะไรนะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้ให้กับผมก็คือเป้าหมายชีวิตของคนเราครับ คือการ ไปถึงที่สุดแห่งธรรม และ ได้ให้ความรู้ การนั่งธรรมะที่เกี่ยวเนื่องด้วยวิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับผม เป็นวิชาที่ จะบอกว่า คนมีบุญเท่านั้นที่จะได้รู้จักครับผม
เจ้าค่ะแล้วในส่วนของเป้าหมายต่อไปในชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ที่ตั้งใจไว้ก็ เรียนให้จบปท.9 ครับผม แล้วก็ นั่งธรรมะ อย่างน้อยให้ได้เห็นดวง ก่อนละโลกไปครับผม
เจ้าค่ะแล้วในส่วนเป้าหมายของงานหมู่คณะแล้วเจ้าคะมีความคิดหรือว่ามีแนวทางที่จะไปเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมในต่างประเทศหรือว่าอยากที่จะอยู่ดูแลสามเณร นะเจ้าค่ะ
เพราะที่ตั้งใจไว้ก็ อยู่ช่วยงานหลวงพ่อในองค์กรนะครับผม ก็ ทำประโยชน์ให้กับหมู่คณะได้ครับ อาจจะไม่ค่อยเก่งในหลายด้านแต่ก็ ต้องทำให้ ได้ทุกอย่างตามที่หมู่คณะมอบหมายครับผม ความตั้งใจของผมก็สำหรับหมู่คณะก็ประมาณนี้ครับ
เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้ที่คอยสนับสนุนเส้นทางนะคะตั้งแต่พระอาจารย์บวชเป็นสามเณรจนกระทั่งตอนนี้ได้บวชเป็นพระมหาบาเรียนธรรมด้วยเจ้าค่ะให้กล่าวอนุโมทนาบุญกับญาติโยมหน่อยเจ้าค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยม ทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุน หลวงพี่ตั้งแต่ บวชเป็นสามเณร จนกระทั่งเป็นพระภิกษุ ไม่ว่าจะ ดูแลด้านการมา ถวายภัตตาหาร ถวายอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจในการ ให้หลวงพี่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้ครับผม ก็ให้คนโยมได้บุญทุกบุญกับ หลวงพี่ตั้งแต่บทเป็นเณรถึง บทเป็นพระมหาอุทิศชีวิตครับผมให้ได้บุญทุกบุญเลยนะครับ
สาธุเจ้าค่ะโอ้ต้องบอกว่าพระอาจารย์ถ่ายทอดเรื่องราวมาเนี่ยต้องบอกว่าความตั้งใจเป็นหลักที่พระอาจารย์มีต่อคุณครูแม่ใหญ่มีท่านเป็นกำลังใจแล้วก็คอยเสริมกำลังใจให้กับพระอาจารย์ได้เลือกเส้นทางชีวิตแบบนี้ชีวิตที่มีความสุขแบบนี้นะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ ให้กำลังใจกับน้องๆสามเณรนะเจ้าค่ะรวมไปถึงเยาวชนสักเล็กน้อยเจ้าค่ะว่าการที่ได้มีโอกาสมาบวชเป็นสามเณรเนี่ยมันมีความสำคัญหรือว่าดีอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ก็ ที่โอวาทหลวงพ่อธรรมะเคย บอกไว้ว่า สีผ้าที่ลูกสามเณรใช้นี้เป็น สีผ้าที่สูงส่งมากนะครับ จะเป็น มหาเศรษฐีของระดับประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรีระดับประเทศ ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญแต่ว่าบุญคนละแบบกัน แต่ว่าบุญที่สูงส่งที่สุดก็คือ สี ผ้าสีสุดท้ายก็คือ สีทอง ที่เป็นชุดของผู้เข้าใกล้ฝั่งแห่งพระนิพพาน ครับผม ก็ อยากให้ มีกำลังใจในการทำความดี โดยเริ่ม ฝึกที่ตัวเองก่อนครับแล้วก็ ค่อย เป็นกัลยาณมิตรให้กับคนรอบข้างได้ครับ
สาธุเจ้าค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะเจ้าค่ะพระอาจารย์พระมหาธรรมธรสุธีชโยปเรียนธรรมประโยค5วัดพระธรรมกายพระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิตปีพุทธศักราช 2566 กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรครับ
นะคะต้องบอกว่าอุปสรรคใดๆในโลกนี้ไม่สำคัญเลยนะคะถ้าเรามีใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงๆเราสามารถก้าวข้ามก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆนานาเพื่อที่จะเลือกเส้นทางชีวิตที่ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางชีวิตที่มีความสุขมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะเวลาของรายการ ZoomIdol หมดไปแล้วนะหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ